คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ กำลังนั่งประชุมอยู่เพลินๆ จู่ๆหัวหน้าก็หันมาถามว่า คุณมีความเห็นเรื่องนี้ยังไง ในวินาทีนั้น สมองของคุณเหมือนถูกถอดปลั๊ก ขาวโพลนไปหมด หัวใจเต้นรัวเหมือนกล่องชุด เหงื่อเริ่มซึม ทั้งๆที่คุณรู้เรื่องนั้นดีที่สุด แต่ปากกลับหนักอึ้ง พูดอะไรไม่ออก หรือถ้าพูดออกมาได้ ก็กลายเป็นประโยคที่วกไปวนมา จนจับใจความไม่ได้ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า รู้งี้น่าจะพูดแบบนั้นออกไป หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว เชื่อผมเถอะครับว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดียว และข่าวดีที่สุดของวันนี้คือ ทักษะการคิดเร็วและพูดฉลาด ไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่เป็นทักษะที่เราสร้างได้ครับ
ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พื้นที่แห่งการเรียนรู้และการลงมือทำกับช่องลองทำดู Just Try It Podcast ครับ ผมเชื่อเสมอว่า ความรู้ที่ดีที่สุด คือความรู้ที่ถูกนำออกมาใช้ ไม่ใช่แค่ถูกเก็บไว้ในสมอง และที่นี่เราจะมาย่อยหนังสือดีๆ เปลี่ยนไอเดียยากๆ ให้กลายเป็นเคล็ดลับ ที่คุณสามารถนำไปลองทำดูได้ทันทีในชีวิตจริงครับ สำหรับในตอนนี้ ผมตื่นเต้นมากที่จะได้พาพวกเราไปดำดิ่งสู่แก่นความคิดจากหนังสือที่กำลังมาแรงมากในวงการพัฒนาตนเองและธุรกิจทั่วโลก หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า คิดเร็ว พูดฉลาด หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Think Faster Talk Smarter ครับ ผลงานระดับ Masterpiece ของ Matt Abrahams ศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารเชิงยุทธวิธี จากมหาวิทยาลัย Stanford ที่สอนวิชาที่ฮิตที่สุดวิชาหนึ่งใน MBA เลยทีเดียว ถามว่าทำไมต้องเล่มนี้ และมันเหมาะกับใคร ผมบอกได้เลยครับว่า หนังสือเล่มนี้เหมือนถูกเขียนมาเพื่อคนทำงานยุคนี้โดยเฉพาะ ไม่ว่าคุณจะเป็น คนที่มักจะประหม่า มือไม้สั่น เวลาต้องถูกเรียกให้พูดโดยไม่ทันตั้งตัว หรือคุณอาจจะเป็น หัวหน้าทีม ผู้บริหารที่ต้องการสื่อสารให้กระชับ ฉับไวตรงประเด็น ไม่เยินเยอะ ไปจนถึงใครก็ตามที่เคยเจอปัญหาสมองตื้อ เวลาโดนคำถามยากๆในที่ประชุม เล่มนี้คือคู่มือช่วยชีวิตของคุณเลยครับ เพราะมันไม่ได้แค่สอนให้คุณพูดเก่ง แต่สอนให้คุณครองสติ และจัดระเบียบความคิดได้ในเสี้ยววินาที ต่อจากนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบบรรทัดต่อบรรทัดเลยครับ เราจะไปดูเบื้องหลังว่าทำไมการพูดแบบฉับพลัน ถึงเป็นยาขมของใครหลายคน จากนั้นเราจะมาแกะรหัส 6 ขั้นตอน สู่การเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยม ที่ Matt Abrahams สรุปไว้ ซึ่งผมบอกเลยครับว่า แต่ละข้อจะพลิกมุมมองที่คุณมีต่อการพูดไปตลอดกาล และในช่วงท้ายห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เพราะผมได้รวบรวมชุดเครื่องมือที่คุณสามารถหยิบไปใช้ได้ทันทีหลังฟังจบ พร้อมกับเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งในหนังสือ เกี่ยวกับชายที่ชื่อว่าเรมอนนัสเซอร์ ที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณเล่าเรื่องไปตลอดชีวิต พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลองทำดูพร้อมกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิค เราต้องเข้าใจบริบทของหนังสือเล่มนี้ก่อนครับ Think Faster Talk Smarter ไม่ใช่หนังสือสอนพูดในที่สาธารณะแบบเดิมๆ ที่สอนให้คุณเตรียมสคริปต์ซ้อมหน้ากระจกเป็น 10 10 รอบเพื่อไปพูดบนเวทีใหญ่ ไม่ใช่ครับ หนังสือเล่มนี้โฟกัสไปที่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น และเกิดขึ้นบ่อยกว่านั้น นั่นคือการสื่อสารแบบฉับพลันครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ในชีวิตจริงของเรา เรามีโอกาสได้ขึ้นพูดบนเวทีที่มีสคริปต์เป๊ะๆกี่ครั้งเชียว น้อยมากใช่ไหมครับ แต่เราต้องตอบคำถามลูกค้า ตอบเจ้านาย แนะนำตัวในงานปาร์ตี้ หรือแม้แต่แก้ตัวเวลาทำผิด เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นทุกวัน วันละหลายรอบ และมันคือของจริงที่ไม่มีสคริปต์ หนังสือเล่มนี้จึงเกิดขึ้นมาเพื่ออุดรอยรั่วตรงนี้ครับ มันคือคู่มือวิศวกรรมทางความคิดที่จะช่วยให้คุณเอาตัวรอดและโดดเด่นในสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ครับ ในยุคที่ทุกอย่างหมุนเร็วแบบนี้ ความสามารถในการคิดเร็วสำคัญพอๆกับความฉลาดครับ เราอยู่ในโลกที่ความสนใจของผู้คนสั้นลง การสื่อสารที่เยิ่นเย้อวกวน หรือดูไม่มั่นใจ อาจทำให้เราพลาดโอกาสทางธุรกิจ หรือเสียเครดิตความน่าเชื่อถือไปเลย Matt Abrahams ชี้ให้เห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราไม่มีความรู้ แต่ปัญหาคือความกดดัน มันไปปิดกั้นการเข้าถึงความรู้นั้นในสมองของเราครับ หนังสือเล่มนี้จึงสำคัญ เพราะมันสอนวิธีปลดล็อกสมองให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ในภาวะวิกฤตครับ แล้ว Matt Abrahams คือใคร ทำไมเราต้องเชื่อเขา นอกจากจะเป็นอาจารย์ที่ Stanford Graduate School of Business แล้ว เขายังเป็น host ของพอดแคสต์ชื่อดังระดับโลกที่ชื่อว่า Think Fast Talk Smart ด้วยครับ เขาคลุกคลีอยู่กับผู้บริหารระดับสูง ผู้ประกอบการซิลิคอนวัลเลย์และนักวิชาการด้านจิตวิทยามาอย่างยาวนาน สิ่งที่เขาเขียนไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรูในตำรา แต่มาจากการสังเกต การทดลอง และการถอดบทเรียนจากคนที่ประสบความสำเร็จในการสื่อสารจริง ๆ เขาคือคนที่ผสมผสานจิตวิทยาเข้ากับวาทศิลป์ได้อย่างลงตัวที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้เลยครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของหนังสือเล่มนี้ในหนึ่งประโยคเดียว ผมขอยกประโยคทองที่แมทมักจะย้ำเสมอครับว่า structure sets you free หรือโครงสร้างช่วยปลดปล่อยอิสรภาพ ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับ ปกติเราคิดว่าโครงสร้างคือกรงขัง แต่ความจริงแล้วการมีโครงสร้างทางความคิดที่ชัดเจน จะช่วยลดภาระสมองทำให้เราไม่ต้องพะวงว่าจะพูดอะไรก่อนหลัง และเหลือพื้นที่สมองไปโฟกัสกับการเชื่อมโยงกับผู้ฟังแทนครับ
เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลย Matt Abrahams ได้แบ่งกระบวนการพัฒนาทักษะการพูดฉับพลันออกเป็น 6 ขั้นตอน ซึ่งเปรียบเสมือนบันได 6 ขั้นที่จะพาคุณเดินออกจากความกลัวไปสู่ความมั่นใจ เรามาค่อยๆ แกะไปทีละขั้นนะครับ ขั้นตอนที่ 1 Calm สยบความตื่นตระหนก Tame the Anxiety Beast ขั้นแรกสุดและสำคัญที่สุด คือการจัดการกับความตื่นเต้นครับ แมทบอกว่าเมื่อเราถูกเรียกให้พูดโดยไม่ทันตั้งตัว สมองส่วนดึกดำบรรพ์ของเราจะตีความสถานการณ์นั้นว่าเป็นภัยคุกคาม เหมือนเรากำลังเจอเสือในป่า ร่างกายจะเข้าสู่โหมด สู้ หรือหนี ทันที หัวใจเต้นแรง มือเย็น เหงื่อออก สมองส่วนหน้าที่ใช้คิดวิเคราะห์ จะเริ่มทำงานแย่ลง นี่คือสาเหตุของอาการ สมองขาวโพลนครับ เทคนิคที่แมทแนะนำไม่ใช่การบอกตัวเองว่า ห้ามตื่นเต้น เพราะมันทำไม่ได้จริง แต่คือการเปลี่ยนป้ายชื่ออารมณ์ครับ ในทางวิทยาศาสตร์ อาการตื่นเต้นกับอาการตื่นตัว มีปฏิกิริยาทางร่างกายเหมือนกันเปี๊ยบ คือหัวใจเต้นเร็ว และมีความตื่นตัว ดังนั้นแทนที่จะบอกว่า ฉันกลัว ให้บอกตัวเองว่า ฉันกำลังตื่นเต้น หรือฉันกำลังพร้อม มันเป็นการหลอกสมองให้เปลี่ยนจากโหมดป้องกันตัว เป็นโหมดเตรียมพร้อมครับ แมทยกตัวอย่างเทคนิคที่เรียบง่ายแต่น่าสนใจมาก คือการถือของเย็นครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เวลาคุณตื่นเต้น อุณหภูมิร่างกายจะสูงขึ้น ถ้าคุณได้กำขวดน้ำเย็นๆสักพัก มันจะช่วยลดอุณหภูมิร่างกาย และดึงสติสัมปชัญญะกลับมาที่ความรู้สึกทางกาย แทนที่จะฟุ้งซ่านอยู่ในหัว หรืออีกวิธีคือการหายใจแบบ หายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้า เพราะการหายใจออกยาวๆ จะไปกระตุ้นระบบประสาทที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ให้ทำงานครับ พอเราเริ่มควบคุมความตื่นเต้นทางกายภาพได้แล้ว ขั้นต่อไปเราต้องไปจัดการกับศัตรูตัวร้ายที่อยู่ในความคิดของเราครับ นั่นนำเราไปสู่ขั้นตอนที่ 2 Unlock ปลดล็อกด้วยความธรรมดา Maximize Mediocrity
ขั้นตอนนี้ ชื่ออาจจะดูแปลก ๆ นะครับ maximize mediocrity หรือจงมุ่งมั่นสู่ความธรรมดา หลายคนอาจจะแย้งว่า เฮ้ย เราต้องทำให้ดีที่สุดสิ ทำไมให้มุ่งสู่ความธรรมดา แมทอธิบายว่า ศัตรูตัวฉกาจของการพูดฉับพลันคือ ความสมบูรณ์แบบครับ เมื่อเรากดดันตัวเองว่าต้องพูดให้คมคาย ต้องไม่มีคำฟุ่มเฟือย สมองเราจะแบ่งทรัพยากรส่วนใหญ่ไปการตรวจสอบตัวเอง คอยจับผิดตัวเองว่าพูดถูกไหม ทำให้เหลือสมองไว้ประมวลผลเนื้อหาน้อยลง ผลก็คือ ยิ่งอยากพูดดียิ่งพูดไม่ออก แนวคิด maximize mediocrity คือการบอกตัวเองว่า เฮ้ย เอาแค่สื่อสารรู้เรื่องก็พอ ลดมาตรฐานความกดดันลง เมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองทำผิดพลาดได้ สมองจะผ่อนคลาย และกลายเป็นว่า เราสามารถดึงศักยภาพออกมาได้ดีกว่า ตอนที่พยายามจะสมบูรณ์แบบซะอีก แมทเปรียบเทียบเรื่องนี้กับการแสดงตลกคาเฟ่หรือ improv comedy ในการด้นสด ถ้าใครพยายามจะเล่นมุกที่ฉลาดเกินไป มักจะแป๊ก แต่คนที่ไหลไปตามน้ำกล้าเล่นอะไรโง่ๆธรรมดาธรรมดา กลับสร้างเสียงหัวเราะได้มากกว่า เขาเรียกว่า การมองข้อผิดพลาดเป็น mistake คือ take ที่พลาดไป เหมือนตอนถ่ายหนัง ถ้า take นี้ไม่ดี ก็แค่ take ใหม่ ไม่ใช่หายนะของชีวิต การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ ช่วยปลดล็อกความเกรงได้มหาศาล เมื่อเราลดความกดดันลงแล้ว เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวชัดเจนขึ้น ซึ่งจะพาเราไปสู่การปรับเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อผู้ฟังและการพูดในขั้นตอนที่ 3 ครับ
ขั้นตอนที่ 3 redefine เปลี่ยนมุมมองใหม่ My Your Mindset ขั้นตอนที่ 3 คือการ redefine หรือนิยามใหม่ครับ คนส่วนใหญ่มองการพูดในที่สาธารณะ หรือการตอบคำถามว่าเป็นการแสดงที่มีเราเป็นพระเอก และผู้ฟังเป็นกรรมการตัดสิน มุมมองแบบนี้แหละครับ ที่สร้างความเครียด แมทเสนอให้เราเปลี่ยนเลนส์มองใหม่ จากการแสดงให้เป็นการสนทนา และเปลี่ยนจากการถูกทดสอบ เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครับ ลองคิดดูว่า ถ้าหัวหน้าถามความเห็นคุณ ไม่ใช่เพราะเขาอยากจับผิด แต่เพราะเขาต้องการข้อมูลจากคุณ เพื่อช่วยแก้ปัญหา เมื่อเราคิดว่า ฉันมีคุณค่าที่จะมอบให้ ความกลัวจะเปลี่ยนเป็นความปรารถนาดี และภาษาท่าทางของเราจะเปลี่ยนจากปกป้องตัวเอง เป็นเปิดกว้างทันที มีเคสหนึ่งที่แมทเล่าถึงผู้บริหารที่กลัวการตอบคำถามสื่อมวลชนมาก เพราะกลัวพูดผิด แต่พอแมทให้เขาลองเปลี่ยนความคิดว่า นักข่าวคนนี้คือสะพานที่จะพาข้อความของคุณไปสู่ลูกค้าที่กำลังเดือดร้อน ท่าทีของเขาเปลี่ยนไปเลยครับ เขาเลิกกังวลว่าตัวเองจะดูดียังไง แต่หันไปโฟกัสว่าจะพูดยังไง ให้คนฟังเข้าใจและได้ประโยชน์ที่สุด นี่คือพลังของการเปลี่ยน mindset ครับ
พอ mindset เราถูกต้องแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มพูด สิ่งที่สำคัญกว่าการพูด คือสิ่งที่เรามักละเลยมากที่สุด นั่นคือขั้นตอนที่ 4 ครับ ขั้นตอนที่ 4 listen ฟังอย่างลึกซึ้ง Don't just do something, stand there. ชื่อขั้นตอนนี้ล้อเลียนประโยคฮิต Don't just stand there, do something. อย่ามัวแต่ยืนบื้อทำอะไรสักอย่างสิ กลับหัวกลับหางเป็น Don't just do something, stand there. อย่าเพิ่งทำอะไร ยืนนิ่ง ๆ ก่อน แมทย้ำว่าการสื่อสารที่ดีเริ่มต้นที่การฟังครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจ เราฟังเพื่อเตรียมคำตอบ พอเขาพูดยังไม่จบ เราก็คิดคำตอบในหัวแล้วทำให้เราพลาดประเด็นสำคัญ หรืออารมณ์ที่ซ่อนอยู่ แมทจึงเสนอสูตรการฟังที่ชื่อว่า Pace Space Grace 1. Pace จังหวะ ชะลอความเร็วลง อย่ารีบสวน 2. Space พื้นที่ ให้พื้นที่ตัวเองได้คิด และให้พื้นที่คู่สนทนาได้ระบาย 3. Grace ความเมตตา ฟังโดยไม่ด่วนตัดสิน ให้เกียรติสิ่งที่เขาพูด แมทเล่าถึงความผิดพลาดของตัวเอง ที่เคยรีบแนะนำวิธีแก้ปัญหาให้ภรรยา ทั้งๆที่เธอยังเล่าไม่จบ ปรากฏว่าเธอไม่ได้ต้องการทางแก้ เธอแค่อยากมีคนรับฟัง การใช้หลัก Pace Space และ Grace ช่วยให้เขาหยุดตัวเอง และถามกลับไปว่า คุณอยากให้ผมช่วยแก้ปัญหา หรือแค่อยากให้ผมรับฟังครับ ซึ่งคำถามง่าย ๆ นี้ เปลี่ยนบทสนทนาจากความขัดแย้ง เป็นความเข้าใจได้ทันที เมื่อเราฟังจนเข้าใจถ่องแท้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องส่งสารออกไป แต่เราจะส่งออกไปยังไง ให้คนเข้าใจง่าย และประทับใจ นี่คือที่มาของพระเอกของเราในขั้นตอนที่ 5 ครับ ขั้นตอนที่ 5 Structure โครงสร้างช่วยปลดปล่อย นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้แหละครับ Structure หรือโครงสร้าง แมทเปรียบเทียบว่าโครงสร้างก็เหมือนกับแผนที่หรือสูตรอาหารครับ ถ้าคุณจะทำแกงเขียวหวานโดยไม่มีสูตร คุณคงวุ่นวายกับการกะปริมาณกะทิ พริกแกง จนลืมรสชาติให้อร่อย แต่ถ้ามีสูตร คุณแค่ทำตามลำดับแล้วเอาสมองไปโฟกัสที่การปรุงรสให้กลมกล่อม โครงสร้างช่วยลดภาระทางสมองครับ ผู้ฟังเองก็ชอบโครงสร้าง เพราะสมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้จดจำสิ่งที่เป็นระบบระเบียบ ไม่ใช่ข้อมูลที่กระจัดกระจาย แมทนำเสนอโครงสร้างที่ทรงพลังที่สุดที่ชื่อว่า What So What Now What
ลองทำดู Just Try It Podcast.
1. What อะไร เกิดอะไรขึ้น ข้อเท็จจริงคืออะไร 2. So what แล้วไง ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับคนฟัง ผลกระทบคืออะไร
3. Now what? เอาไงต่อ เราควรทำอะไรต่อไป ข้อเสนอแนะคืออะไร ลองจินตนาการว่าคุณต้องแนะนำสินค้าใหม่ให้ลูกค้า แทนที่จะพูดพร่ำถึงสเปคสินค้าไปเรื่อยๆ ซึ่งน่าเบื่อมาก ลองใช้โครงสร้างนี้ครับ What นี่คือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มีชิปประมวลผล AI So what? ซึ่งหมายความว่ามันจะช่วยจัดการตารางงานและตอบอีเมลให้คุณอัตโนมัติประหยัดเวลาคุณได้วันละ 2 ชั่วโมง Now what? ผมแนะนำให้คุณลองเอาไปใช้ดูสักสัปดาห์ แล้วคุณจะไม่อยากกลับไปใช้เครื่องเดิมเลย เห็นไหมครับ กระชับ ชัดเจน และส่งพลัง มีโครงสร้างแล้ว แต่ถ้าเนื้อหาข้างในมันเยอะเกินไปก็พังได้เหมือนกันครับ ดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายคือการตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออก ขั้นตอนที่ 6 โฟกัส โฟกัสที่แก่น ขั้นตอนสุดท้ายคือโฟกัสครับ แมทเรียกมันเล่น ๆ ว่า the F word ของการสื่อสาร แต่เป็นคำสุภาพนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าปัญหาของคนฉลาดคือ the curse of knowledge หรือคำสาปแห่งความรู้ คือ เรารู้เยอะเกินไป และอยากบอกทุกอย่างที่เรารู้ แต่แมทเตือนสติด้วยประโยคที่คมคายมากครับว่า คนเขาแค่อยากรู้เวลา อย่ามัวแต่สอนวิธีสร้างนาฬิกา Tell me the time, don't build me the clock. การโฟกัสคือการถามตัวเองเสมอว่า อะไรคือสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดที่ผู้ฟังต้องรู้ในตอนนี้ แล้วตัดส่วนที่เหลือทิ้งไป เปรียบเสมือนการจัดกระเป๋าเดินทางครับ คุณขนตู้เสื้อผ้าไปไม่ได้ คุณต้องเลือกเฉพาะสิ่งที่จำเป็นที่สุดเท่านั้น แมทยกตัวอย่างการเตรียมสไลด์นำเสนอ หลายคนชอบอัดตัวหนังสือเข้าไปแน่น ๆ เพราะเสียดายข้อมูล แต่แมทแนะนำให้ทำสิ่งที่เรียกว่า kill your darlings คือต้องกล้าตัดเนื้อหาที่เรารักทิ้งไป ถ้ามันไม่ได้ตอบโจทย์เป้าหมายหลักของผู้ฟัง การพูดที่กระชับตรงประเด็น แสดงถึงความเคารพเวลาของผู้ฟัง และทำให้สารของคุณน่าจดจำยิ่งกว่าการพูดเยอะๆเสียอีกครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เข้าใจแนวคิดหลักทั้ง 6 ข้อกันไปแบบเข้มข้นแล้ว ทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญของช่องเรา นั่นคือการนำไปลองทำดูครับ ผมได้สรุปและการกรองออกมาเป็น Toolkit ชุดเครื่องมือที่คุณสามารถหยิบไปใช้ได้เลยในบริบทของคนไทยและการทำงานจริงครับ Action Steps แยกตามแนวคิด 1. สำหรับแนวคิด Calm and Unlock จัดการความตื่นเต้นและลดมาตรฐาน ลองทำดู 1. The Cold Grip จับของเย็น ก่อนเข้าห้องประชุมหรือก่อนพรีเซนต์งาน ให้หาน้ำเย็นๆมาดื่ม หรือเอามือจับขวดน้ำเย็นสัก 10 วินาที เพื่อรีเซ็ตร่างกายครับ ลองทำดู 2. The Good Enough Mantra ก่อนจะลุกขึ้นพูดให้ท่องในใจว่า เอาแค่สื่อสารรู้เรื่องก็พอไม่ต้อง perfect ลองใช้เทคนิคนี้เวลาต้องพูดภาษาอังกฤษ หรือเวลาต้องแสดงความเห็นในที่ประชุมที่คนเยอะๆดูครับ ลดความคาดหวังลง แล้วคุณจะพูดได้ลื่นไหลขึ้น 3. สำหรับแนวคิด listen and redefine ฟังและเปลี่ยนมุมมอง ลองทำดู 3. The 3 second pause เวลาใครถามคำถาม หรือลูกน้องเข้ามารายงานปัญหา อย่าเพิ่งรีบสวนกลับครับ ให้นับ 1 2 3 ในใจก่อนตอบ การหยุดนิดนึงนอกจากจะช่วยให้เราได้คิดแล้ว ยังทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าเราใส่ใจสิ่งที่เขาพูดจริง ๆ ด้วยครับ ลองทำดู 4. เปลี่ยนการสอบสวนเป็นการสนทนา เวลาเจ้านายถามจี้ อย่าคิดว่าเขากำลังจับผิดครับ ให้คิดว่าเขากำลังขอความช่วยเหลือ เพื่อให้งานเดินต่อได้ มองตาเขาแล้วตอบด้วยเจตนาที่จะช่วยแก้ปัญหา ไม่ใช่แก้ตัว 3. สำหรับแนวคิด structure and focus โครงสร้างและการโฟกัส ลองทำดู 5. สูตร What So What Now What อันนี้สำคัญที่สุดครับ ผมอยากให้คุณลองใช้สูตรนี้ในการอัปเดตงานครั้งต่อไป What บอกไปเลยว่างานเสร็จไปถึงไหนแล้ว สั้นๆ So what บอกว่าความคืบหน้านี้ส่งผลดีอย่างไร หรือถ้าล่าช้าจะกระทบอะไรสำคัญมาก คนไทยชอบข้ามข้อนี้ Now what บอกว่าจะทำอะไรต่อ หรือต้องการความช่วยเหลืออะไร ลองเขียนใส่ Post-it แปะไว้ที่หน้าจอคอมเลยครับ เวลาใครโทรมาถามงาน เหลือบมอง Post-it แล้วตอบตามโครงสร้างนี้ รับรองว่าคุณจะดูเป็นมืออาชีพขึ้นทันที นอกเหนือจากเทคนิคดีๆ เหล่านี้แล้ว ในหนังสือเล่มนี้ยังมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วประทับใจมาก และมันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการเล่าเรื่องของผมไปเลยครับ เป็นเรื่องราวของชายที่ชื่อเรมอน นัสเซอร์ครับ เรมอน นัสเซอร์เป็นที่ปรึกษาด้านการสื่อสารระดับตำนานในวงการเทคโนโลยีซิลิคอนวัลเลย์ครับ หน้าที่ของเขาคือการ train ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพให้ไปคุยกับนักลงทุนเพื่อขอเงินระดมทุน เรมอนมักจะแนะนำลูกศิษย์ของเขาเสมอว่า จงเตรียมคลังเรื่องเล่าไว้เสมอ หลายคนสงสัยว่าทำไม เราไปคุยธุรกิจ เราควรเอาตัวเลขกราฟหรือสถิติไปโชว์ไม่ใช่เหรอทำไมต้องเล่าเรื่อง เรมอนให้เหตุผลที่เฉียบคมมากครับ เขาบอกว่า เพราะคนแรกที่คุณคุยด้วย มักจะไม่ใช่คนที่มีอำนาจตัดสินใจคนสุดท้ายครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติคุณไป pitch งานกับนักลงทุนชื่อคุณสมชาย คุณสมชายฟังแล้วชอบมาก แต่เขาเซ็นเช็คให้คุณทันทีไม่ได้ เขาต้องเอาเรื่องของคุณไปเล่าต่อในที่ประชุมบอร์ดบริหารวันจันทร์หน้า ถ้าคุณอัดแน่นไปด้วยข้อมูลดิบๆ สถิติ108คุณสมชายจะจำไม่ได้ครับ และเมื่อเขาไปเล่าต่อ ข้อมูลจะตกหล่น บิดเบือน เหมือนเกมกระซิบส่งสาร แต่ถ้าคุณเล่าเป็นเรื่องราวที่มีตัวละคร มีปัญหา มีจุดพลิกผัน เรื่องราวเหล่านั้นจะมีความสามารถพิเศษที่เรียกว่า repeatability หรือความสามารถในการถูกเล่าซ้ำครับ คุณสมชายจะจำเรื่องของคุณได้แม่น และเอาไปเล่าต่อให้บอร์ดฟังได้ เหมือนกับที่คุณเล่าให้เขาฟังเปี๊ยบ เรื่องราวของคุณจะเดินทางไปได้ไกลกว่าตัวคุณ และเมื่อเรื่องราวนั้นถูกเล่ากันต่อๆกันไป มันจะยกระดับจากแค่เรื่องเล่า เป็นตำนานของบริษัทคุณครับ เห็นไหมครับ ว่าการพูดฉลาดไม่ใช่แค่การพูดให้จบๆไป แต่คือการออกแบบถ้อยคำที่คนฟังสามารถพกพาติดตัวไปได้ และสามารถส่งต่อไปยังคนอื่นได้ด้วย นี่คือพลังที่แท้จริงของการมีโครงสร้างและการเล่าเรื่องครับ
และนั่นก็คือสาระสำคัญจากหนังสือ คิดเร็วพูดฉลาด Think Faster Talk Smarter นะครับ ถ้าจะให้สรุปอีกครั้ง หัวใจที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกเราก็คือ โครงสร้างช่วยปลดปล่อย และจงเชื่อมโยงไม่ใช่สมบูรณ์แบบครับ เลิกกดดันตัวเองว่าจะต้องพูดให้สวยหรู แต่หันมาโฟกัสที่การจัดระเบียบความคิด เพื่อส่งมอบสิ่งที่มีค่าให้กับผู้ฟังกันดีกว่าครับสำหรับใครที่ฟังแล้วมีไฟ ผมไม่อยากให้ไฟมอดไปเปล่าๆครับ ผมขอท้าให้คุณเริ่มลองทำดูภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ด้วยก้าวง่ายๆก้าวเดียวครับ พรุ่งนี้หรือวันนี้เลยก็ได้ เวลาใครถามคำถามคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว ให้ลองใช้สูตร What So What Now What ตอบเขาดูครับ แค่ครั้งเดียวพอ แล้วสังเกตดูว่าปฏิกิริยาของเขาเป็นยังไง และความรู้สึกในใจของคุณนิ่งขึ้นไหม ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนจากคนที่อึกอัก เวลาถูกถาม ให้กลายเป็นคนที่ตอบได้ฉาดฉานตรงประเด็น และน่าเชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ โอกาสในหน้าที่การงานและชีวิตของคุณในอีก1 ปีข้างหน้า จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นขนาดไหนครับ จำไว้นะครับว่าทักษะการพูดไม่ใช่เรื่องของ DNA แต่เป็นเรื่องของการฝึกฝน การฟังพอดแคสต์นี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าที่จะลองทำดูเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาจนจบตอนนี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องลองทำดู Just Try It ไว้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ในตอนต่อไปสำหรับหนังสือคิดเร็วพูดฉลาดเล่มนี้ แนวคิดไหนที่คุณฟังแล้วปิ๊งที่สุดครับ จะเป็นเรื่อง Maximize Mediocrity หรือสูตร What So What Now What คอมเมนต์แบ่งปันกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ และแน่นอนมีหนังสือเล่มไหนอีกบ้างที่คุณอยากให้เรานำมาสรุป และลองทำดูด้วยกันในครั้งต่อไป แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว แล้วอย่าลืมนะครับว่าทุกการลองทำดูคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเสมอ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ